สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมก็จะมีราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ในคลิปนี้จะทำนายในเรื่องของความรัก ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ของชาวธาตุลม สิ้นปีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาวธาตุลมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้าง โดยปกติแล้วชาวธาตุลมก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่นะค่ะ จะชอบในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะ หรือว่าเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย หรือว่าในเรื่องของความรักนะคะ มีการปรับเปลี่ยน มีการโยกย้ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีนะ ชาวธาตุลมนะคะ ไปอยู่ที่หนแห่งใดก็มีคนรักนะคะ มีคนรัก เพราะเขาเป็นคนปรับตัวเก่ง ชาวธาตุลมนะคะ เป็นคนที่ชอบสังคม เป็นคนที่ชอบสังคมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบการเดินทางนะคะ มีเพื่อนเยอะ ชาวธาตุลมเป็นคนที่เข้าสังคมแล้วก็สังสรรค์เฮฮาเนาะนะคะ ในเรื่องของความรัก ชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูของคนที่มีสถานะโสดก่อนละกันนะคะ คนที่มีสถานะโสด ชาวธาตุลม คุณ เหมือนคุณ เริ่มมีความรัก เริ่มมีความรักนะคะ เป็นความรักที่คุณต้องการความรักที่มั่นคง อยากจะได้ความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ถ้ารักใครชอบใครแล้วอ่ะ เหมือนกับคุณลุยเต็มที่นะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวธาตุลม เพราะว่าที่ผ่านมาคุณปรับตัวเอง คุณปรับตัวเองเพื่อที่คุณปรับในด้านของทัศนคตินิสัยนะคะ หรือไม่ก็เวลานะคะ เพื่อที่อยากจะมี เวลาให้ตรงกันกับคนรักก็ได้เหมือนกันค่ะ อยากมีเวลาตรงกันนะคะ เป็นคนที่ ชาวราศี เมถุนตุลกุมอ่ะชาวธาตุลม เป็นคนที่ take care คนรักอย่างดีนะ มองอีกแบบมุมหนึ่งก็ เหมือนคุณเป็นคนที่อ่อนโยนก็ได้ค่ะ อ่อนโยนโรแมนติกนะคะ เข้าใจในเรื่องของความรู้สึกของคนรัก เป็นคนที่ take care ดีอ่ะชาว ธาตุลมนะคะ แต่ความรักที่ผ่านๆมาความรักครั้งเก่านะคะ ความรักในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ เหมือนมีการ ยื้อแย่งต่อสู้ อะไรสักอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้ความรักมา หรือไม่ก็ ทางคนรักของคุณ เป็นคนที่ หันหลังให้ชาวธาตุลมก็ได้เหมือนกันค่ะ อาจจะเกี่ยวกับมือที่3เข้ามาค่ะ แต่คุณก็ move on ออกมาได้สวยนะ ชาวธาตุลม ไม่รักก็ไม่เป็นไร คุณเป็นคนที่เข้าใจ การใช้ชีวิต ที่เข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิต เข้าใจในเรื่องของ เมื่อมีพบก็ต้องมีจากประมาณนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่ แบบอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เข้าใจคนรอบข้าง เข้าใจสิ่งแวดล้อม อะไรที่มันเป็นไป คุณก็ปรับตัว ปรับทัศนคติรวมถึงอารมณ์ของคุณได้ มองดูลึกๆแล้วอ่ะ ชาวธาตุลมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ อ่อนนอกแข็งในประมาณนั้นนะคะ มีความเด็ดเดี่ยว มีความเข้มแข็งอยู่ภายในใจ เป็นประมาณนั้น คุณวาดหวังความรักของคุณ ได้ดีอ่ะ ได้ดีได้สวยหรูเลยแหละอยากมีความรัก อยากมีครอบครัวนะคะ อยากมีความรัก อยากมีครอบครัว อยากมีความรักที่ชัดเจน สำหรับคนโสดเนาะ ชาวธาตุลมนะคะ ชัดเจนในเรื่องของความรัก ถ้ามีมาแล้วดี คุณก็ยินดีรับ แล้วก็แบบไปต่อได้ แต่ถ้ามาแล้วแบบมาล้อเล่นกับความรู้สึกของชาวธาตุลมเนาะ มาทีเล่นทีจริง มาล้อเล่น คุณก็ตัดออกไปเลยนะ เหมือนคุณไม่แคร์ค่ะ แบบถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบสวยเลือกได้ สดโสด <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นหนุ่มหล่อเท่ smart แบบ ชิลๆใช้ชีวิตแบบเนี้ยค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจอ่ะ พูดง่ายๆคือเข้าใจการใช้ชีวิต ในเรื่องของความรักเหมือนกัน คุณอยู่กับปัจจุบัน แม้ความรักครั้งเก่าที่ผ่านมาอาจจะเคยผิดหวังทำให้เจ็บช้ำแต่คุณก็ทำจนสุดกำลังของคุณแล้ว คุณปรับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิสัยทัศนคติ หรือไม่ว่าเกี่ยวกับระยะทางเนาะ ในเมื่อแบบทำดีแล้วทำทีแล้วแบบเขายังมองไม่เห็น เขายังจะไป เขายังแบบจะคิดหนีคนรักของคุณ คุณก็ไม่ง้อประมาณว่า ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันเลือกได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นคนเด็ดเดี่ยวนะคะ ชาวธาตุลมเนาะค่ะ เหมือนคุณเจ็บมาเยอะผิดหวัง หันหลังแล้วไม่เอาแล้ว ถ้ามีรักไม่ดีก็ไม่เอาประมาณนั้น แต่บางความรู้สึกของคุณนะ ชาวธาตุลมยังแอบคิดถึงสิ่งดีๆ ที่เคยทำร่วมกันมา ก็ไม่ผิดก็ไม่เป็นไรเนาะในเมื่อความรัก บางครั้งมันก็ต้องมีบ้าง มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีทั้งสมหวัง มีทั้งผิดหวังเนาะ คุณก็เลือกที่จะมองที่จะคิดถึงในจุดที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ เคยทำร่วมกันมา มันทำให้ เหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกดีอ่ะ เป็นกำลังใจเติมเต็มความรู้สึกทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกอบอุ่น ความคิด ที่แบบ ความคิดที่ เหมือนให้กำลังใจตัวเองอะค่ะเหมือนให้กำลังใจตัวเองปลอบประโลมตัวเองได้นะ ชาวธาตุลมค่ะ สุดท้ายแล้วคนโสดก็ยังโสดนะ เหมือนกับว่าสรุปแล้วก็คือคุณก็ ถ้ามีรักไม่ดีคุณก็ไม่เอาคุณหันหลังให้เลยนะคะ ถ้ามาดีคุณถึงจะพิจารณานะ แต่ยังไม่เปิดใจอาจจะลองพิจารณาไว้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมให้แล้วกันนะคะสำหรับชาวธาตุลมคนที่มีสถานะโสดเนาะว่าจะเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับคนโสดนะคะ ชาวธาตุลม ไพ่แนะนำว่าให้คุณ เหมือนกับให้ชาวธาตุลมอะ โฟกัสไปในเรื่องของการเงินการงานมากกว่าเนาะถ้าการเงินการงานของคุณมั่นคงแล้วอะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาเองนะคะ ให้คุณเดินหน้าต่อไป ให้คุณเดินหน้าต่อไปให้คุณมีความหวังให้คุณใช้ชีวิตให้เป็นนะคะอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะแล้วสิ่งดีๆโอกาสดีๆหรือไม่แต่ความรู้สึกดีๆคนดีๆเดี๋ยวถึงเวลานะคะ ถึงเวลาก็จะ เข้ามาหาคุณเอง คุณจะพบเจอเองเนาะค่ะ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องขวนขวาย ไม่ต้องเสาะแสวงหา เมื่อถึงเวลาถึงโอกาสจะมาเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสิ่งดีๆ หรือคนรักที่ดีๆ เนาะค่ะ เห็นไหม คุณเป็นคนชัดเจน ชาวธาตุลม คนโสดนะคะ สู้ต่อไปนะ ต่อไปเป็นของคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุลม เหมือนเป็นตัวเลือกเนาะ หรือไม่ก็ เป็นคล้ายๆกับสำรอง บางทีก็อาจจะเกี่ยวกับมือที่3นะคะ ทั้งๆที่ชาวธาตุลมก็พยายาม ปรับเปลี่ยน พยายามที่ จะ ไม่ตามไม่ตื้อนะคะ ไม่โวยวายอยู่ในจุดยืนของคุณนะคะ อยู่ในจุดที่คุณควรจะเป็นนะคะ แต่แฟน คู่รักของคุณนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน เขาก็ยังไม่มั่นคงในเรื่องของความรู้สึก เขาก็ยังแอบ ยังหนี ยังเที่ยวอยู่เหมือนเดิมนะคะ คุณเคยง้อเคยตามเขานะค่ะ จนเหนื่อยจนท้อ แต่ เขาก็ยังทำตัว เหมือนดีบ้างอะค่ะ ถ้าคุณขอร้อง ถ้าคุณพูด ถ้าคุณแบบ มีการพูดคุย มีการเจรจานะคะนะคะ ตกลงกันด้วยดี ก็เหมือนดีนะ แต่ดีได้ไม่สุด ดีบ้างตอนที่คุณพูด พอคุณหยุดพูดปุ๊บ เขาก็ปฏิบัติ เขาก็ทำตัวเองเหมือนที่ผ่านๆมาที่เขาเคยเป็นเนาะ เหนื่อยอยากจะหยุดพักคนที่ไม่ชัดเจน อยากหันหลังอยากพอแล้วไม่เอาแล้วความรักครั้งเก่าที่ผ่านมานะคะ แต่ มันมีคล้ายๆกับ มือที่3เข้ามานะคะ ไม่ทางคุณก็ทางเขา บางทีคุณก็ แอบคิดน้อยใจเหมือนกัน ทำไมดีที่สุดแล้วทำไมเขาถึงยังทำตัวแบบเหมือนเดิม หรือไม่ก็แย่กว่าเดิมทำไมไม่ดีขึ้น ซึ่งคุณมีตัวเลือก มีคนที่เปรียบเทียบอยู่ไง พออีกคนหนึ่งเขาดีนะ เขาคอย take care เขาดีแบบ คอยดูแลคอยห่วงใยนะคะ เขารักคุณ แต่ คุณ เหมือนกับว่าคุณยังลังเล คุณยังไม่เข้าใจในความรู้สึก อาจารย์แนะนำว่ารักคนที่เขารักเราดีกว่าเนาะ มันจะเป็นความสุข มันจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด รู้สึกลำบากใจ รู้สึกท้อบางทีนะคะ บางทีมันก็อาจจะเกี่ยวกับโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ เข้ามาด้วย เพราะว่า เหมือนกับคุณจะหลีกหนีละคนเนี้ยแต่ยังไงก็หนีไม่พ้น จะพูดถึงว่าเป็นความรักไหม มันมากกว่าความรักมันเป็นความผูกพัน ซึ่ง มันบรรยายไม่ได้ค่ะมันเป็นความผูกพันแต่กับอีกคนที่เข้ามา เขาก็รักนะ คุณก็ชอบอยู่แต่ความรู้สึกตรง ที่แบบ อยากอยู่ด้วยอ่ะคุณอยากอยู่กับคนแรกมากกว่า จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอยู่แล้วแหละในความรู้สึก เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเป็นคนที่จริงจังถ้ามีเข้ามาดีดีแล้วคุณก็พร้อมนะชาวธาตุลมแต่ถ้ามาไม่ดีแบบไม่ดีจนสุดๆจริงๆอ่ะ คุณก็ไม่เอาไว้เหมือนกันนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน เพราะว่าคุณก็ทุ่มจนสุดตัวในเรื่องของความรักในเรื่องของคนรักนะคะ เหนื่อยพักอยากหยุดท้อ บางทีก็อยากแบบ อยากหนีไปในที่ไกลๆรู้สึกเหงานะคะ แต่ในช่วงความรู้สึกที่บางทีอาจจะอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวในหัวใจ ก็คุณยังแอบคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมๆกันมามันเป็นความสุขมันเป็นความหวังมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ ชุ่มฉ่ำในหัวใจขึ้นมาดูแบบมีแรงเดินต่อในเรื่องของความรัก ของคนที่ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมนะคะ ไปต่อได้ไหมเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมให้นะว่าไพ่จะช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติม ให้ชาวธาตุลมเนาะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะคนที่สถานะไม่ชัดเจน ไพ่ช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ยังเป็นความรู้สึกผิดหวังเป็นความเศร้าเป็นความรู้สึกที่ไม่เอาแล้วที่เหนื่อยเหลือเกินที่ท้อเหลือเกินเนาะ อยากหยุดนิ่งบางทีอยากอยู่ตรงนี้ ขอเวลานิ่งพิจารณา อยู่คนเดียวทบทวน ทบทวนความรู้สึกว่ามันคุ้มหรือมันเสียไปมากน้อยเพียงใดกับความรักครั้งนี้จะไปต่อดีไหม นะคะ จะไปต่อไหมหรือจะ move on ไหมเป็นความรักที่หลบๆซ่อนๆไม่ว่าทางคุณหรือทางเขานะคะคนรักของคุณ เป็นความรักที่หลบซ่อนเป็นความรักที่เจ็บปวดมันเปิดเผยไม่ได้นะคะต้องแอบ บางครั้งบางคนเนาะชาวธาตุลมถึงขั้นแบบนอนไม่หลับกินไม่ได้นะคะปวดหัวบางคนถึงขั้นเป็นไมเกรนเลยนะเพราะความรู้สึกที่มันเหมือนมันเป็นบ่วงกรรมอะค่ะ มันเป็นบ่วงแล้วมัน ออกไปจากจุดนี้ไม่ได้ ออกไปจากจุดนี้ไม่ได้ เหนื่อยนะ ท้อนะ เหนื่อยท้อนะคะ ก็ยังเห็นว่านะ ชาวธาตุลมสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆอดทนนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะต้องตามมาแน่นอนค่ะ เพียงแต่ต้องรอโอกาส รอเวลา รอจังหวะเนาะค่ะ ถ้าเมื่อถึงจุดที่แย่ที่สุด มันต้องมีจุดที่ดีที่สุด แต่มันยังไม่ถึงเวลานะคะ สู้ๆนะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุลมนะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นในช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นของคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือไม่ก็เป็นแฟนกันนะคะ ของชาวธาตุลม ก็ยังเป็นคู่นะคะ เป็นคู่ที่ ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันเนาะ มาพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งคุณและเขาและคู่เนาะ คุณและคู่รักของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ คุณก็ช่วยกันประคับประคองความรักมานะคะ มีทั้งแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเนาะค่ะ ปรับจูนในเรื่องของความคิดทัศนคตินิสัยนะคะ ซึ่งกันและกันฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันนะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ ชาวธาตุลม คนที่มีคู่แล้วนะคะ ให้ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีนะคะ เป็นชีวิตเป็นคนรักเป็นคู่กันนะคะ ให้รู้จักทนุถนอมนะคะ ปลอบประโลมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าชาวธาตุลมเองก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ รักก็รักไม่รักก็รักนะคะ บางครั้งบางอารมณ์ก็ยังน่ากลัวอยู่นะ เพราะฉะนั้นคนรักของชาวธาตุลมต้องเข้าใจความรู้สึกของชาวธาตุลมให้มากๆนะคะ คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึงนะคะ เป็นครอบครัวอยู่นะคะ ครอบครัว ขอไพ่เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับชาวธาตุลมคนที่เป็นแฟนกันนะคะ สถานะที่มีคู่แล้วนะไพ่ช่วยเพิ่มเติมอะไรไหม ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ แล้วก็เป็นคนที่ หมายความว่ารู้ใจซึ่งกันและกันนะคะเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันก็ได้เหมือนกันค่ะมีอะไรก็แชร์นะคะความคิดเห็นเนาะค่ะ แล้วก็ ชาวธาตุลมเห็นไหมที่บอกไปว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งและแกร่งในตัวนะคะ คนรักของคุณเขาก็รักคุณนั่นแหละค่ะเขายอมคุณนะคะคุณรู้จักใช้คำพูดนะคะ เนี่ย คนรักของคุณเขายอมคุณเขารักคุณนะคะคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาเนาะชาวธาตุลมนะคะ เห็นไหม ค่ะ ก็ชีวิตคู่คนที่มีคู่คนที่เป็นแฟนกันเนาะก็ยังดีอยู่นะคะผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันสู้ๆนะคะให้มีความเข้าใจพูดคุยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะสำหรับคนรัก ชาวธาตุลมเนาะคนที่มีคู่แล้วนะคะมีราศีอะไรบ้างนะคนรักของคุณนะคะ ขอไพ่เพิ่มนะว่าคนรักของชาวธาตุลมนะคะ เขาเป็นใคร นี่ไง เห็นไหมคะกงล้อก็มาโชคชะตากำหนดไว้แล้วคุณเป็นคู่กันนะคะ คุณเป็นคู่กันคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะ คะเป็นโชคชะตากำหนดถูกลิขิตไว้แล้วแล้วก็เป็นคู่กันนะคะเป็นคู่กันไม่แคล้วกันหรอกเนาะค่ะ แล้วก็เนี่ยคุณเป็นภรรยาที่ดี ของสามีแล้วก็สามารถเป็นแม่ที่ดีของลูกได้เห็นไหมค่ะ เป็นสิ่งดีๆเป็นครอบครัวอบอุ่นนะคะ เป็นความรักที่หวานชื่นก็ได้เนาะค่ะเป็นสิ่งดีๆเลยเนาะส่งท้ายปีนะคะเดือนธันวานะคะส่งท้ายปีด้วยความรักที่ดีเป็นสิ่งที่ดีๆเป็นโชคชะตากำหนดไว้แล้วเป็นพรหมลิขิตที่คุณและเขาจะได้เจอกัน โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะความรักนะคะในช่วงเดือนธันวานะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะสุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ